แต่สุดท้ายอ่ะ แต่สุดท้ายมันไม่ได้น้ำมันนะทุกคน เป็นเจ้า
ใจเย็น
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจในลาว
ในลาวก็แล้วกันนะทุกคน
สถานการณ์เนาะทุกคน
สถานการณ์บ้านเมืองบ่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องทองทุกคนเรื่องน้ำมันเนาะคือแบบว่า
สบายดี
สบายดี
สบายดี FC
สบายดีสวัสดีจ้า
ฝั่งลาวและต่างประเทศด้วยจ้า
จ้ากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อบ่ว่าจะเป็น FC น้องเมืองออน
แม่นจ้า
Channel หรือว่า FC สาวแพรวาคนโกสตูดิโอบันทา
คนโกนะจ้า
มีแต่โกไปข้างหน้า
เงิน
สิใส่กับบ่ค่อยมีเด้อจ้าเด้อ
นะ
มีกับบ่หลายนะคะ
บ่อยากเว้าเนาะ
วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาพูดเรื่องอะไรกันดีคะน้องมังออน
พูด พูดเรื่อง
มาเว้าเรื่องหยังดีเนาะ
กระแสที่มันมาแห้งในช่วงนี้เนาะของลาวเฮานั่นเองเนาะทุกคนคือ ราคาทองคำ
โอ้ราคาทองคำพ่อแม่พี่น้อง
มันเป็นราคาทองคำอันนั้นขึ้นด้วยทุกคน ราคาทองคำลงนั่นเองทุกคนลงแบบน่าตกใจมากๆเลยทุกเฮาเนาะคือแบบน่าเห็นใจขนาดเนาะจากสิแบบ10ปลายกว่าล้านนะมาเหลือเกือบ
โอ้ จากที่19บ่
แม่นประมาณ19ล้านเนาะแต่ก่อน19ล้านกีบนะมาขายหลายโพดเนาะบ่แม่นสิว่ามี10มี20คนมีเป็นร้อยๆพันๆคนพู้นเขาไปขายทองเนาะแต่ละคนบ่แม่นสิดำ1สลึง2สลึงหรือ3สลึงบางคนเป็นบาท2บาทก็มีเนาะ3 4 5บาทก็มีเนาะ
เอาง่ายจนแบบร้านขายทองหรือว่าขายคำเพิ่น
แม่น
บ่มีเงินที่จะให้
แม่น
คนที่มาขาย
แม่นเนาะเพิ่นบ่ได้สำรอง
เพราะว่า มันหลายโพดเนาะทุกคนเนาะมันหลายโพดเพราะว่าแม่นผู้ละ20ล้าน20ล้านนี่เพิ่นก็บ่ถึงขั้นว่ามีสำรองหลายแม่นบ่ทุกคนก็อาจจะแม่นว่าเพิ่นมีเงินมีทองหลายนะคะ
มันหลาย
ทุกคนแต่ก็เฮาก็บ่สามารถที่จะจุนเจือคนตั้งแบบเป็นร้อยเป็นพันเนาะ
แม่นเป็นร้อยเป็นพัน
บัดนี้คนหนึ่งนี่บ่ได้มีแค่บาทหนึ่ง2บาทผู้บางคนอาจจะขายแบบโอ้ทีเดียว
โอ้
4-5บาท เพื่ออยากเอาเงินแบบ
ตกใจเนาะ
มาแบบเป็นแสนเป็น
แม่น
เป็นร้อยล้านหรือว่า10ล้านเนาะเป็นแบบ
ประมาณนั้น
ถ้าสมมติว่า20บาท สมมติว่า5บาทนี่ก็ได้เกือบจะ
ประมาณ
50ล้านเลยนะทุกคนเนาะ
เกือบ50ล้าน
แม่นเนาะ
โอ้แบบน่าแบบโอ้โหเงินเกือบ50ล้านบ่อยากคิดเลยอะประมาณนี้
อืม 50 ล้านกีบนะทุกคนนะคะ บ่ต้องตื่นตระหนก <laughs> คือแบบ คือเฮาเห็นข่าวแล้วมันน่าเศร้าเนาะ
แม่น
และก็กรณีหนึ่งนะทุกคนที่แบบ คือสาวแพรเบิ่งข่าวเนาะ แบบมีหมู่แชร์เข้ามาในกลุ่ม ก็คือแบบพ่อแม่พี่น้องคนลาวเฮาเนาะทุกคนเนาะ ไปแบบรอถ้าเติมน้ำมันนะ คือแบบเห็นแล้วแบบ โอ้ย สาวแพรนะทุกคน บอกได้เลยว่าน้ำตาตกอะ
บ่น่าเชื่อว่าประเทศเฮาสิมาถึงขนาดนี้เนาะ
แม่นทุกคน บ่น่าเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องคนลาวเฮาสิมาฮอดจุดๆนี้นะ
ทั้งบ่มีน้ำมัน เงินกะเฟ้ออีก คำอีกกะลงอีกเนาะ
แม่น ลง
ลงแบบ
ตอนเพิ่นขึ้นก็
พวบๆเลย
พวบๆเนาะทุกคน
แม่น
แต่คือแบบมันเห็นแล้วมันเศร้าใจนะทุกคน
โอ้ ประเทศเฮาเองเนาะ
เศร้าใจ และในกรณีนี้คือเฮาบอกเลยว่า ขนาดหมู่เฮามีเนาะ เฮามีแค่นิดๆหน่อยๆนะทุกคน
แม่น
แค่บ่พอสลึงอะ เฮายังแบบ ถ้าสมมุติว่าเฮาไปเจอแบบสถานการณ์แบบนี้แล้ว วิกฤตแบบนี้หั้นนะ เฮาแบบ คือง่ายๆ คือที่สาวแพรมีอะ ที่สาวแพรใส่นี่ คือมันเป็นของที่แบบว่า เฮาสะสมมาเคิ่งชีวิตอะทุกคน
เคิ่งชีวิตอะ
เฮาได้ส่ำนี้ และสมมุติว่าเฮาเจอวิกฤตที่แบบว่าต้องจำเป็นน่ะ จำใจอะ ที่เฮาต้องไปขายออกอะ คือมันบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
มันคือสิแบบน้ำตา
มันเศร้านะทุกคนเนาะ
น้ำตาคือสิไหล
แต่ว่าพอเฮาไปแล้วอะ ถืกช่วงที่เพิ่นแบบว่า เฮามีโอกาสนะทุกคน แต่ว่าเฮาคว้ามาบ่ได้อะ เพราะว่ามันหลายเนาะ หรือว่าบางครั้งอะเพิ่นรับบ่ไหว เพิ่นรับบ่ทันอิหยังประมาณ
แม่น รับบ่ทัน
เฮาก็เบิดสิทธิ์เบิดโอกาส อย่างเช่นเนาะ ยกตัวอย่าง น้องออน คนที่แบบว่าอยู่ไกลอะทุกคน อยู่ไกลจากตัวเมืองอะเนาะ เพิ่นอาจจะมีแบบว่าสะสมนิดหน่อย ด้ามบาท หรือว่าด้ามใดอะทุกคน เพื่อที่จะลูกอิหยัง ลูกหลานที่ฝากเงินมา เพิ่นก็ซื้ออิหยังเก็บไว้เนาะ แต่ว่าในกรณีที่แบบว่ามันบ่เคยมีแม่นบ่ล่ะ บ่เคยมีในประวัติศาสตร์ บ่เคยมีในกรณีนี้คือ 1 บาทเท่ากับ 19 ล้านกีบนะทุกคน คือแบบ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ 19 ล้านกีบ
19 ล้านน่ะ
19 ล้านกีบทุกคน มันเกือบจะ 40,000 อะ คือมันแพงมากนะทุกคนเนาะ
แพงแบบ
คือมันแบบสุดๆอะ แล้วเพิ่นก็เลยคิดว่า เออ ในกรณีนี้ก็อาจจะไปขาย แต่สุดท้ายแล้วมันไปบ่ทัน และพอมันตกวูบลงมานะทุกคน มันตกลงต่ำ
น่าตกใจขนาด
จากที่มันตกลงมาเกือบ
19 เนาะ จากที่ 19 ล้าน
เกือบครึ่งหนึ่งเลย เพิ่นก็เลยแบบพลาดโอกาสนะทุกคนเนาะ และก็มาแบบเงินเฟ้ออิหยังอีก เงินเฟ้อยังบ่กันว่าหนักแล้วนะทุกคน น้ำมันขาดแคลน น้ำมันขาดแคลนในกรณีนี้ที่หมู่เฮาเบิ่งอะ คือแบบ ເຫັນແລ້ວບອກເລີຍຄຳດຽວນະທຸກຄົນ ແບບມັນຫົດຫູ່ໃຈອະ ວ່າຄົນລາວ ແລະ ປະເທດລາວເຮົາມາຮອດຈຸດນີ້ໄດ້ຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ທັງທີ່ປະເທດລາວກັບປະເທດໄທ ເວົ້າງ່າຍຊະ ມັນເປັນປະເທດທີ່ໃກ້ກັນມາກ ອັນນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ປຽບທຽບ ແຕ່ວ່າເປັນຫຍັງມັນຄືຕ້ອງຂາດແຄນນ້ຳມັນເຖິງຂະໜາດນັ້ນທຸກຄົນ ເພາະວ່າ
ແມ່ນ
ທັງທີ່ປະຊາຊົນຄົນລາວເຮົາມັນບໍ່ໄດ້ມີຫຼາຍຂະໜາດນັ້ນນະ.
ບໍ່ ປະມານ
7 ລ້ານຄົນເອງອະ
ຄົນເນາະ.
ຍັງຂາດແຄນນະ.
7 ລ້ານຄົນເອງ.
ມັນເປັນໄປໄດ້ຈັ່ງໃດ? ເຮົາຄວນຕ້ອງ
ເປັນປະເທດທີ່ໜ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາເປັນປະເທດທີ່ໜ້ອຍ ມັນຄວນຕ້ອງແບບພິນິດພິຈາລະນາແລ້ວນະທຸກຄົນເນາະ. ຄືແບບຕ້ອງປ່ອຍໃຫ້ຄົນເຮົາເປັນຈັ່ງຊີ້ ທັງທີ່ຄົນລາວບອກເລີຍນະທຸກຄົນ ບາງຄົນກໍອາດຈະທຸກຍາກຈົນ ແຕ່ບາງຄົນນະ ເພິ່ນມີທຸກຄົນ ແຕ່ບໍ່ເຖິງຂັ້ນວ່າແບບອັນນີ້ຫະ ເພິ່ນກໍມີພໍໄດ້ກິນໄດ້ຢູ່ນະທຸກຄົນ. ເຖິງທີ່ສຸດທຸກຂະໜາດໃດນະ ຄົນລາວກໍຍັງມີໄຮ່ມີນາໄດ້ເຮັດ. ແຕ່ໃນກໍລະນີທີ່ແບບວ່ານ້ຳມັນຂາດແຄນແນວນີ້ ຄົນທີ່ແບບມີໂອກາດທີ່ຈະເຮັດໄຮ່ໄຖນາທຸກຄົນ ເພາະວ່າສະໄໝນີ້ນະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຄວາຍກັນແລ້ວທຸກຄົນ ເພິ່ນໃຊ້ລົດ.
ແມ່ນ.
ເຖິງຊິແບບບໍ່ມີຂະໜາດໃດທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມາເຈີບັນຫາວິກິດແບບນີ້ເນາະ ເມືອງອອນ ທີ່ນ້ຳມັນຂາດແຄນນະ ບອກເລີຍວ່າປະເທດລາວນີ້ໂຄດແຍ່ນະ ຕອນນີ້
ສຸດໆນະ
ຊິໃຊ້ຄຳວ່າໂຄດນະຄະທຸກຄົນ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນະຄະ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ. ບອກເລີຍວ່າແຍ່ ແຍ່ມາກໆນະ.
ແຍ່ຂະໜາດ ແບບເທົ່າທີ່ເຮົາເກີດ ຕັ້ງແຕ່ເຮົາເກີດມາເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາບໍ່ເຄີຍ
ແຍ່ຕົງທີ່ເຮົາຄິດວ່າ ແບບຄົນທີ່ຈະເຮັດນາ ນ້ຳມັນແບບເປັນຈັ່ງຊີ້ນັ້ນ ຄືບໍ່ສາມາດເຮັດໄດ້ນະທຸກຄົນ.
ມັນຊິເຮັດແບບ ມັນຊິເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະ? ເຖິງເຮົາຈະມີເງິນ ແຕ່ເຮົາກະຫາຊື້ນ້ຳມັນບໍ່ໄດ້ ຊິຈັ່ງໃດລະບັດນີ້? ແລະຖາມຊື້ວ່າຊື້ນ້ຳມັນບໍ່ໄດ້.
ອັນນັ້ນສະເພາະຄົນທີ່ເພິ່ນມີເງິນ ທີ່ເພິ່ນຄິດວ່າເພິ່ນຢາກຊື້ນ້ຳມັນ. ແຕ່ສຳລັບຄົນທີ່ເພິ່ນບໍ່ມີນີ້ ຄືລືມຕາອ້າປາກບໍ່ໄດ້ເລີຍນະທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ຫາເງິນເພື່ອ ບາງຄົນນະ ຫາເງິນເພື່ອຊິໄດ້ 50 ພັນ ນ້ຳມັນມັນປະມານລິດເທົ່າໃດດຽວນີ້?
ໂອ້ຍ ລິດໜຶ່ງກໍປະມານ 200 ພຸ້ນລະມັ້ງ.
ເກືອບ 30 ພັນບໍ່ດຽວນີ້ລິດໜຶ່ງ?
ເກີນ 30 ພັນຕັ້ງແຕ່ດົນລະ ປະມານ 48 ພັນ 50 ພັນ ລິດໜຶ່ງກໍ 100 ກວ່າບາດ.
ຂວດນ້ອຍໆນະ ມາໃສ່ລົດນະ
ຂີ່ໄປບໍ່ພໍເທົ່າໃດກໍເບິດ.
ເບິດ.
ສາວແພນະທຸກຄົນ ຂີ່ລົດຈັກນີ້ອອກໄປໄຮ່ໄປນານີ້ແຄ່ແປັບດຽວ ຈົບສິ້ນ ອອກໄປລອບໜຶ່ງກັບເຂົ້າມາເບິດ ທຸກຄົນເນາະ. ຄລິບນີ້ທັງເບິດທັງມວນທີ່ໝູ່ເຮົາສອງຄົນເອື້ອຍນ້ອງມາເວົ້າເນາະທຸກຄົນ ເລື່ອງເສດຖະກິດ
ເສດຖະກິດໃນລາວ
ໃນລາວກໍແລ້ວກັນນະທຸກຄົນ ສະຖານະການບ້ານເມືອງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເລື່ອງເງິນ ແລ້ວກໍເລື່ອງທອງທຸກຄົນ ເລື່ອງນ້ຳມັນເນາະ ຄືແບບວ່າ
มันสุดๆเลยเนาะ
มันสุดๆ นะทุกคน สาวแพรแบบเว้านี่นะ เหตุผลที่บ่มักเรื่องเว้าเรื่องเศร้านะทุกคน คือเว้าแล้วมันบ่งบอกถึงอารมณ์เฮาเลยว่ามันเป็นแนวใดนะทุกคน แบบเฮาเห็นคลิปอะ บอกเลยว่ามันท้อนะน้องออน
ท้ออะ
ท้อมากนะทุกคน
พ่อแม่เฮาก็อยู่ลาวแม่นบ่ล่ะ อ้ายเอื้อยน้องแบบญาติพี่น้องเฮาอยู่ลาวเบิด
สาวแพรเห็นนะทุกคนเนาะ เห็นแบบผู้เฒ่าอะทุกคน ที่เพิ่น ที่แบบไปยาดกันถ่าที่จะซื้อน้ำมันน่ะ สาวแพรคิดเห็นพ่อกับแม่เลยนะทุกคน แบบ
ว่า
คิดเห็นพ่อเลยที่เพิ่นเคยบอกว่าเพิ่นไปถ่าเบิดมื้อเท่าค่ำนะทุกคน แต่ว่า
ถ่าแต่ตี 5
โอ้
ถ่าแต่ตี 5 เนาะเอื้อยเนาะ แบบว่า
แต่สุดท้ายอะ แต่สุดท้ายมันไม่ได้น้ำมันนะทุกคน มันเศร้ามาก
ใจเย็นๆ ใจเย็น ใจเย็นๆ เนาะ ตั้งสติก่อน
ขอโทษค่ะ
ทุกคน
คือมันเศร้ามากเลยอะ เนาะ
บ่ได้เลยเนาะ ถือตุกไปหน่อยเดียวเอง
นั่นน่ะสิ
หรือบางคนน่ะ แค่ไปเอาไปเจอ เอาไปเติมอะ ย่างจูงไปเนาะ บางคนจูงรถจักรไปเนาะเอื้อยเนาะ คือจูงไปแบบบ่ได้เลย ทุกคน
และเขาก็ไม่ยอมให้เราที่ต้องเอากระตุกหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ขวดไง แกลลอนน่ะ
หรือเป็นขวด
ไปใส่เลยนะทุกคน เขาไม่ให้เอาไปนะ คือเขาต้องให้เราเอารถไปอะ เขาบอกว่าไม่ได้ ต้องเอารถไป เห็นที่เขาหลายๆ คนเขาบอกนะ
แม่น
คือมันแย่มากอะทุกคน คือมันเนาะ มันแย่จริงๆ นี่แหละนะคะทุกคน ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน แพรไม่อยากพูดเลย คือเรื่องที่เราพูดแล้วดูข่าวมันยังไม่เศร้าเท่าที่เราเห็นคลิปที่แบบว่าคนบ้านเราแบบเถียงกัน ทะเลาะกันน่ะนะ
เติมน้ำมันเนาะ
แล้วก็มีคนเฒ่าคนแก่ที่แบบไปรอคิว ผมมีงานที่ต้อง ข่อยมีเวียก ข่อยต้องไปเวียก จั่งซั้นจั่งซี้นะทุกคน ก็คือแบบสาวแพรนึกภาพออกเลยว่า เพราะว่าอาพ่อของสาวแพรเพิ่นสิเคยโทรมาเล่าให้สาวแพรฟังนะทุกคน
นี่คือเรื่องจริงเนาะ แต่
ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่พูดแล้วค่ะทุกคน
โอเค
เราจะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัย FC ทุกๆ คนหลายๆ เด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแฮงใจให้หมู่เฮาสองคนเนาะ อยากจะบอกว่าครอบครัวของสาวแพรนะทุกคน และครอบครัวของน้องบังอรน่ะ เป็นครอบครัวที่โชคดีมาก
แม่น
โชคดียังไง คือเรายังมีโอกาสได้มาทำงานในประเทศไทย ได้มาหาเงินส่งให้พ่อให้แม่นะทุกคน ในช่วงวิกฤตขนาดนี้ อยากจะบอกเลยว่า คนที่เขาไม่มีโอกาส คนที่เขาลำบาก คนที่เขาท้อแท้อะ ในประเทศลาวอะมีเยอะมาก เยอะกว่า
มีมาก
เยอะกว่าครอบครัวของสาวแพรอีกนะทุกคน เลยแบบ
แม่น
พอสาวแพรเห็นคลิปแล้วเลยรู้เลยว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ประเทศลาว คือมันสงสารและมันเห็นใจ
บางคนนะมาเม้นเข้ามา อีกบ่กี่ปีหรือกี่เดือนข้างหน้า ประเทศลาวสิล้มละลายเนาะ มาเห็นบางคลิป เห็นบางเข้ามาคอมเมนต์น้องออน ไปแบบ โอ้ย แบบ
แต่ถึงเราจะโชคดียังไง เราก็ยังรักถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองอะทุกคนเนาะ
ทุกคนบ่อยากให้ไผประเทศตัวเองที่จะล้มละลาย หรือว่า
นั่นน่ะสิคะ
เกิดหยังขึ้น
ถึงเราจะอยู่ในความสุขอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันเป็นที่ที่เราอยู่ตั้งแต่เราเกิดอะทุกคน เราต้องรักและแบบว่า
พ่อแม่ บูชาเนาะ บรรพบุรุษของเฮาเนาะ ก็คือคนลาวหั้นนะ ที่เพิ่นสร้างอิหยังมาเพื่อเฮาจะได้อยู่ทุกวันนี้ ก็คือคนลาวเนาะ ก็ต้องแบบขอบคุณประเทศลาว ขอบคุณแผ่นดินลาวเนาะ และก็ขอบคุณแผ่นดินไทยที่ให้โอกาสเฮามาหาเงินหาคำ และฮักแพงเฮาขนาดนี้เนาะ ที่เปิดโอกาสหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะทุกคน จั่งใดคลิปนี้น้องออนก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคน ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ
ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย